ไม่เลือกวันหยุดได้นะฮะทำได้ตลอดเวลานะครับแต่ขณะเดียวกัน Form D ถ้าท่านไปยื่นกับหน่วยงานราชการ ก็อาจจะมีบางครั้งที่จะไปติดปัญหาในเรื่องวันหยุดที่เป็นวันหยุดยาวๆนะฮะ ก็ ในรายละเอียด detail ตรงนี้อาจจะไม่ได้ลงลึก มากนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกัน ที่แสดงให้เห็นเนี่ยก็คือว่าด้วยโครงสร้างสองอย่างนี่มันใกล้เคียงกัน ท่านก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่า Form D กับ Invoice Declaration เนี่ย มัน มันใกล้เคียงกันไหม นะครับ และที่สำคัญก็คือข้อความที่ระบุ ข้อความที่ระบุอยู่ใน อยู่ใน Invoice Declaration เนี่ยมันเป็นข้อความที่เป็นข้อตกลงกันระหว่างอาเซียนอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเข้าใจว่าผู้ส่งออกนี่นะครับ การออกเอกสาร Invoice เนี่ยแต่บริษัทก็มีรูปแบบแบบฟอร์มไม่เหมือนกัน บางคนพิมพ์เอง บางคนออกจากระบบ ระบบออนไลน์อะไรของเขาอะ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นข้อตกลงก็เลยมีข้อความเป็นกลางๆให้ระบุลงไปใน Invoice แล้ว Invoice ปกติของท่านก็จะแปลงร่างกลายเป็น Invoice Declaration เพื่อใช้ แทน Form D ในการลดหย่อนภาษีอากรครับ
โอเค เนื่องจากว่า เนื้อหาสาระสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากทุกท่านกลับไปก่อนที่เราจะเบรกกันนะครับ เพราะว่า สรุปว่า Self-Cert นั้นจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่หลายประเทศ เช่นเวียดนาม เขาก็ยังคงลาวก็ยังคง ถึงแม้เขาบอกเขาจะใช้แต่เขายังคงใช้ Form D อยู่ นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แหละนะครับ เพราะนั้นถ้าเราไปบังคับให้ทางลาวใช้ Self-Cert กับเราเขาอาจจะทำกับเราไม่ได้ เพราะเขาอาจจะยังไม่คุ้นเคยไม่ถนัด ดังนั้นถ้าสมมติว่าลาวกับเวียดนามจะใช้ Self-Cert กับเรา หรือใช้ Form D ก็ยังคงได้เหมือนเดิม แต่กับมาเลเซียนั้นมีแนวโน้มว่าเขาจะใช้ Self-Cert กับเรามากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดมากนะครับ เราก็จะขออย่างนี้ได้ไหมครับ เนื่องจากพวกผมต้องขึ้นเครื่องบิน นะครับ อยู่สงขลาก็ไม่มีใครออกค่าออกออกค่าตั๋วบินให้ไม่มีใครออกค่าที่พักให้ ดังนั้นเราก็จะเลิกเร็วขึ้นนะหมายว่าจะเลิกสี่โมงครึ่งดังนั้นประเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปก็จะมีสองเรื่องสำคัญ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะใช้โทรศัพท์มือถือ ส่งดึงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ OSEC เราสามารถดูข้อมูลต่างๆเรื่องเกี่ยวขั้นตอนการสอบรายละเอียดต่างๆเยอะมากที่เกี่ยว OSEC อย่างเช่นตัวอย่างการส่งปลาร้าขั้นตอนเป็นยังไงแต่ในการเราก็จะมีการทดสอบวิธีการ Skype กับทาง OSEC นะฮะซึ่งเขาจะเลิกงานสี่โมงครึ่งเขารอเราอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะคุยสดๆด้วยผ่านจอใหญ่ๆนี่นะครับว่าเราจะคุยอยากจะรู้อะไรได้ถามห้องประชุมถามเขาเลยแล้วเขาตอบกลับมาเลยนะครับเขาจะตอบได้ว่าเวลาส่งออกสินค้าจะต้องเตรียมการยังไงแบบไหนนะครับพวกเราเวลาจะทำธุรกิจอย่างเช่นติดนู่นติดนี่นะครับเราได้โทรศัพท์ไปถามมาเลยโดยใช้ระบบสกายผ่านโทรศัพท์มือถือเราใช้เวลาเบรกสั้นๆนะครับรีบเข้าห้องน้ำนะครับได้ยกกาแฟเข้ามาทานได้ไหม ได้ไปเข้าห้องน้ำยกกาแฟเข้ามาทานครับเดี๋ยวเราจะเริ่มภายในสิบนาทีนะครับเชิญเลยครับเชิญนะครับ ขอปรบมือให้คุณ สุภดลนะ ลืมเลย
จะได้เรียนนอก
อะไรฮะ
เรียนนอก